ลูก นี่นะครับ นี่เก็บไปด้วยเดี๋ยวจะเอาใส่ลัง เมฆเอากรรไกรมาตัดของขลังออกเลย เลิกขลังแล้ว มา
เอ้ยอะไรนะ
วางมือเด้อ
สายคิดภาษา
เฮ้ย คนหน้าเองถามพี่ใช่ไหม
อ๋อนี่ไงมาเอาโลกมันก็ถอดง่ายแล้ว
ใช่ถอดมา
เอา
สวิงอาร์มเดิม
ช่องคนไม่
ใส่ตัว โหลดนะครับ ที่เราเรียกกันนะครับว่า ตัวเยื้องโชคนะครับ โอ้แน่นอน คำอยู่นิดเดียวนะครับก็อยู่ สมัยนี้ก็ มีโชคโหลดนะครับแล้วก็ ตัวโหลดแล้วนะครับ อ้าวนี่ช่างเมฆจัดการ รับผิดชอบเลยช่างเมฆ หมุนมา
แบบนี้
ถ้าอยากให้ง่ายกว่านั้นเอา บล็อกโอซุกะใส่บล็อกเบอร์8ยิงเลยช่างใหญ่
มันจะหลานหมดเลย
ถอดอย่างนั้น กุยมาถอดแจ็คนี้เลย ถอดแล้วดึงออกทั้งยวง นั่นแหละมาถอดมาทั้งยวงเลย
นะ
นั่นแหละ ดึงออกมา ถ้าถอดอย่างนั้นมันจะ อะละอะลายระวุ่นระวาย
ทำไมนี่เหลือแค่นี้วะ
หัวเทียนเลยแค่นั้นแหละไหน ซีลโชค รั่วกี่ข้างลองก้มดูดิ
แล้วมันดูไง
เอาก็ดูสิมันแฉะกี่ข้าง
ดูข้างเดียว
ข้างเดียวฝั่งนี้ไม่รั่วแต่จะเซ็ตให้ใหม่ทั้งชุดเลย ได้ขี่นิ่มนวลนึบดับ ออกไปเลย เกงขายต่อไหมนี่เกงนี่
มาหรอก
โอ้เท่เดี๋ยวคุยสาวชอบไหมนี่
มันมีตัวเดียว
สาวชอบไหม ชอบไหม
ชอบแบบนี้แหละ
เลย
ชอบแบบกลางๆอย่างนี้แหละ
นี่กลางๆนี่โอ้สาวเขมรก็ว่ากลางๆนะครับ
ไอ้พวกหล่อๆนี่ไม่ชอบเลยเห็นนี่สาวแบบสวยๆชอบพวกขมเขมาอ่ะ
นี่ เลย
นั่นแหละ
ขมเอาอย่างช่างทีนนะ
ชอบไอ้แบบอย่างนั้นแหละ นั่นแหละถามพี่ทีมอ่ะ
เองชอบงี้นี่
เออไอ้ชอบไอ้แบบสไตล์แบบแรปๆอ่ะ
ไหนชอบยังไงไหนเปิดดูดิ โอ้ยพวกนี้ เมฆ
น็อต
แกะมา เอ็งใส่ล้อหน้าคืนลูกเราจะได้จูงเข้าบ้านได้
ใส่ล้อหน้าคืน
ใส่บูทใส่อะไร
ใส่ให้เหมือนเดิมนะ คุยแกะนั้นมา
อันนี้บูทใช่ไหม
แล้วก็เอา สายเร่ง ออกแล้วก็ประกบไว้คืน
แล้วเผา
แต่ตัวเองถอดเมื่อกี้นี่นะ
มันแล้ว
ถอดเองใส่เองเอาใส่น้ำมันก่อน หยดน้ำมันด้วยนี่
เผาหน้าไม่
เอานี่
จะได้ใส่ถอดง่ายๆคืน
เอา หยด แจ๋ว เก่งมาก
เฮ้ย อันนี้น้ำอะไรวะ พวกวัยรุ่นน้ำท่อมนี่
ไอ้ตัวนั้นอย่าเพิ่งใส่ เอา
นี่ได้
เดี๋ยว ตีขึ้นไปคืนนิดนึง
นั่นแหละว่า
ทำให้มันตรง โชว์ให้มันตรง
แม่อยู่บ้าน
อ้าวเรียบร้อย วันนี้สำเร็จแล้วนะครับ อ้าวใส่ถุงเลยใส่ถุงปุ๋ยเลยชุดฝาคงฝาข้างไฟเบอร์ กุ้ยไปเอาลังมาใส่น็อตไปลูกไป ลังในห้อง ใส่เฉพาะน็อต นะครับวันนี้ก็รื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ปิดร้าน1วันนะครับวันจันทร์ก็ลุยต่อนะครับก็คอยติดตามชมนะครับช่างกุยกับช่างเมฆ จัดให้นะครับ สวัสดีครับด้วย ไอ้ยา อ้าวใส่ เฮ้ย มี FC ถามว่ากางเกงตัวนี้ขายไหม
ไม่ครับ
<laughs>